ได้ไหมเนี่ยยัง watch เกมได้ไหม เอา watch เกมไม่ได้แล้ว ทำไม watch เกมไม่ได้แล้ว อ้าว Steam หายไปแล้ว หัวข้อ Steam หายไปแล้ว ทำไมล่ะ ก็เป็น beta แล้วแต่ทำไมหัวข้อ Steam หายไปแล้ว ก็เป็น Steam beta อัปเดตแล้วแต่ ปิดไปแล้วเหรอ ทดสอบอัปเดตแค่ ตั้งค่า หัวข้อ Steam หายไปแล้วอ่ะ ชุมชนล่ะ อ้าวทำไมเขาไม่ให้เรา stream มาล่ะ อ้าวก็ยังมีอยู่นี่ แต่ทำไมเรา stream ไม่ได้ล่ะ stream ก็ไม่ได้ดูก็ไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้อยู่ๆหลังจากที่มันมี error แล้วมันถึง stream ไม่ได้ เดี๋ยวให้ไปดาวให้หยุดอัปเดตก่อน ชุมชนก่อน Broadcast ก็ยังอัปเดตได้อยู่นะ นิ่งไปเลย ไม่สามารถจะดูได้แล้ว หรือว่าปิดบริการไปแล้ว ให้ทดสอบแค่2-3 วันเองเหรอ นี่ล่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ฟังก์ชันโดดออกไปแล้ว ฟังก์ชัน stream ที่เขียนว่าไอ stream เนี่ยโดนตัดออกไปแล้ว ทั้งๆที่เราเป็น ตัว Steam beta อัปเดตแล้วนะ เราเป็น Steam beta อัปเดตแล้ว แต่ฟังก์ชันโดนตัดออกไปแล้ว ไม่มีฟังก์ชันคำว่าสตรีมมิ่งแล้ว เอา ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ดาวน์โหลดอัปเดตของ Client Steam เรียบร้อยแล้ว คุณต้องการ ของ 5 ธันวาเขาบอก Steam Client Beta Update December Fix Steam Client อัปเดตตัว Watch นะ Fix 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 Restart ลองดูสิ Restart อีกรอบหนึ่ง วันนี้วันที่ 5 ธันวาเนี่ย มันมีการอัปเดต Steam Beta ของตัว Broadcast ซ้ำอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวดูซิว่าเราอัปเดตไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเมื่อเช้ามาเปิดมามัน error แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะฟังก์ชันไอ้ Broadcasting มันหายไป แล้วก็ไม่สามารถดูเพื่อน broadcast ได้ ตะกี้เนี่ยเลยสั่งให้มันเหมือนกับกดให้มันอัปเดตซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะ ดูซิว่าหลังจากมันอัปเดตกลับมาแล้วเนี่ย มันจะหาย error หายบั๊กไหม ตะกี้มันมีแจ้งเตือนแล้ววันที่ 5 ธันวามันมีอัปเดตแก้ นะ มันยังเป็นช่วง beta อยู่ มันเหมือนกับ อะไรมันก็ขลุกขลิกไปหมดอ่ะ มันดูมันยังไม่สมบูรณ์ นะ อะไรมันก็ดูขลุกขลิกขลุกขลิกไปหมด มาเดี๋ยวเรามาดูกันแบบเต็มๆเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง มาละ เดี๋ยวเรายังให้มันหยุดชั่วคราวไว้ก่อนยังไม่ให้อัปเดต เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนซิว่า เดี๋ยวนะ เราดูฟังก์ชันของ Broadcasting ยังอยู่ไหม มาแล้วนี่ Broadcasting แล้วกี้มันหายไปใช่ไหม แล้วกี้มันหายไปสังเกตไหมแล้วกี้มันหายไปทั้งที่เป็นตัว Steam Beta แล้วก็ยังหายไป แล้วเราสั่งให้มันอัปเดตซ้ำอีกทีนึงของวันที่ 5 แล้วมันกลับมาแล้ว Broadcasting ได้ละ เราดูเพื่อนสิเราดูเพื่อนได้ละแล้วกี้กดดูเพื่อนไม่ได้ กดดูแล้วมันค้างไปเลย นะ แสดงว่าหลังวันที่ 4 ธันวากับวันที่ 5 ธันวาเนี่ย Steam มีการอัปเดตซ้ำอีกหนึ่งรอบ ถ้าใครบั๊กเนี่ย ก็ให้มากดสั่งให้มันอัปเดตซ้ำอีกรอบนึง ก็กดเข้าที่ Steam ตั้งค่า แล้วกดเลือกคำว่ายอมรับ beta หรือ Steam อัปเดตแล้วกดโอเค รอมันอัปเดต Steam ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะหายบั๊ก ถ้าใครบั๊กนะ หรือถ้าใครบั๊ก error เข้า Steam ไม่ได้เลย ก็ให้ถอดแล้วติดตั้งใหม่ แล้วก็ค่อยมากดยอมรับ Steam Beta ก็คือเริ่มกระบวนการใหม่เลย เพราะเมื่อเช้ากลับมาตอนแรกเข้ามา พอดับเบิลคลิกตัวไอคอน Steam แล้วมันบอกว่า DLL error ก็เลยติดตั้ง Steam ใหม่ นะ เริ่มจากพื้นฐานเลยคือโหลดจากเว็บ Steam ติดตั้ง Steam ใหม่ แล้วก็กด Steam อัปเดต พอเข้ามาปั๊บ ดูเพื่อนไม่ได้ ฟังก์ชัน Broadcast หาย แล้วก็กดสั่งให้มันอัปเดตซ้ำอีกทีหนึ่งของวันที่ 5 ธันวาก็ได้สำเร็จ นะเราดูพร้อมๆกันเผื่อจะมีใครที่ error เหมือนกัน แต่ลักกี้เห็นแจ้งเตือนแล้วแหละว่ามันเนี้ยเขามี fix bug fix bug แต่จริงมันแต่เมื่อกี้ที่มันเขียนว่า fix bug ของ Mac กับ Linux อ้าว บอกว่าไม่สามารถจะ ดูได้แล้ว เอ๊ะ หรือว่าเพื่อนเพื่อนไม่ได้เปิดฟังก์ชัน แชร์หน้าจอแล้ว เพราะเมื่อวานก็ดูอยู่ยังดูได้อยู่แต่วันนี้ อ่ะเปิดอยู่นี่นะเมื่อกี้นี้
Why would they catch you instead of just killing you?
อ่ะมา ละมาละ
Maybe he didn't see me as a threat.
ได้ละ
He.
ดูจอใหญ่นะ โอเค ยังมีกระตุกอยู่บ้าง มันเหมือนกับ buffer มันอะจะดูได้ประมาณสัก10 วิแล้วก็ค้างแล้วก็โหลด10 วิแล้วก็ค้างแล้วก็โหลดส่วนใหญ่แต่มันยังไม่ smooth ในฟังก์ชันของ Steam Broadcasting อะ มันยังไม่ smooth สักทีเดียวมันเหมือนแบบ ดูไปสักพักหนึ่งค้างดูไปสักพักหนึ่งค้าง เดี๋ยวลองดูซิ เออดีแล้วเริ่ม buffer เริ่มมาแล้ว แต่ที่ดูจอเล็กอยู่นี่จะค่อนข้างจะโอเคนะ เดี๋ยวลองดูซิถ้าเกิดเพื่อนพูดแล้วจะได้ยินเสียงไหม โอเคโอเคเดี๋ยวลองดูจอใหญ่ใหม่นะ เสียงแตกอะ สังเกตดูว่าพอ broadcasting มาแล้วเสียงแตกเป็นเม็ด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 เลยเสียงแตก
Sebastian? Have you forgotten something?
เห็นไหมเสียงแตกถ้าได้ยินสังเกตดูเสียงจะแตกเป็นเม็ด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 เสียงมันแตกแต่โอเคนะยังส่งเสียงมาได้ buffer ละ คือก็จะเป็นสูตรเดิมคือเล่นสักพักหนึ่ง10 ถึง 20 วินาทีแล้วก็จะ buffer ครั้งหนึ่ง พอหลังจาก buffer เสร็จแล้วเราก็มันก็จะวิ่ง แต่ถือว่าโอเค เราดูอย่างน้อยก็แอบเข้าไปส่องเพื่อนเล่นได้ว่ามันเป็นยังไง แต่ติดตรงที่ว่า มันต้องมีเป็น buffer เป็นจังหวะจังหวะ มาแล้วเดินมาแล้วทุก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 มาแล้วเว้ย นี่สังเกตดูว่าอันนี้คือเพื่อนที่เป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพนะอยู่ต่างจังหวัด นะ ก็สามารถ ที่จะเล่นได้อันนี้รู้สึกว่าเน็ตเขาจะ 50 เมกแล้วก็ส่ง 5 เมก เน็ตทูดาวน์โหลด 50 เมกแล้วก็ส่งออก 5 เมกเพราะฉะนั้นคนที่จะเหมือนกับ broadcasting ได้ smooth อะเน็ตส่งออกอะอัพโหลดจะต้อง เร็วด้วย นะ สัก ถ้าเมกหนึ่งกระตุกแน่นอนก็สัก 3 เมกถึง 5 เมกอะถึงจะ เริ่ม buffer smooth เหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่รับ broadcast เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโซนเอเชียนะมันก็เลยอาจจะอยู่ในอเมริกาอะไรเงี้ยเพราะอัตราการส่ง ping มันก็เลยเยอะ 200ถึง300 ping อ่ะมันก็เลยจะเป็นประมาณว่าส่งแล้วจะมี buffer กระตุกช้าส่งแล้ว buffer กระตุกช้า มันไม่ได้ smooth ไปเลยปื๊ดปื๊ดเหมือนเราดูหนังอ่ะมันจะมีให้โหลด buffer เป็นช่วงๆ นะ อันนี้คือคนไทยนะเดี๋ยวเพื่อนที่เป็นคนไทยโอเค เห็นไหมเป็นคนไทยเป็นไทยแลนด์เนี่ย กาญจนบุรีเนี่ยของเพื่อน ก็ถ้าเขาเปิดให้เราดู broadcast เราก็จะสามารถเข้าไปดูได้ก็พิมพ์คุยกับเขาได้ นี่คือของคนไทยนะส่วนใหญ่ยังไม่เช้าๆอยู่อย่างวันที่ 5 ธันวานี่ก็ยังไม่มีคน on ถ้าเราไปดูในชุมชนหลักเนี่ยมันจะมีส่วนของฟังก์ชัน Broadcasting ที่เขาโชว์ให้เราดูนะ เราก็ไปดูของคนที่เขาแชร์ให้เราดู ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยก็จะค่อนข้างจะ smooth หน่อยเพราะว่า เน็ตเขาอาจจะเร็วกว่าเรา นะเน็ตเขาพอเน็ตเร็วเนี่ยมันก็ ปรับเป็นพวกFull High Def ได้ นะ เป็นพวก 1080p อะไรเงี้ย มันก็จะเร็วหน่อยดู Need for Speed ดูซิว่า ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเน็ตที่เน็ตเขาแรงกว่าเราหรือว่าเขาอยู่ใกล้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น ตัวส่งสัญญาณ Broadcasting อ่ะ ในโซนอเมริกาอะไรเงี้ยมันก็จะส่งภาพได้ไวแล้วก็ อัตราส่งก็คือเป็น full screen ใหญ่เห็นไหมเป็น 1080p เลยแล้วก็เร็วด้วย
We can read you.
นี่คือ ถ้า เขาอยู่ในโซนอเมริกานะ
At least I can read you.
ก็จะส่งภาพได้เป็น Full High Def เลย แต่ส่วนของคนดูนี่ในโซนอื่นก็ยังมีสะอึกสะอึกอยู่นะไม่ได้ smooth ยังมีสะอึกอยู่สะอึก เห็นไหมยังเป็นสะอึกสะอึกเป็นจังหวะจังหวะอยู่มันยังไม่ไหลลื่นเหมือนดูหนังอ่ะ นะ แต่ถ้าเกิดเขาเน็ตเขาแรงเนี่ยเขาจะสามารถ ส่งภาพที่เป็น Full High Def ได้ ลองดูของคนอื่นสิ กรณีที่เป็น Skyrim ล่ะ ถ้าเป็นโซนไทยก็เต็มที่ก็คือปรับได้แค่ 320p แค่นั้นแหละ ก็ที่จะไม่ให้สะอึกอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นอยู่โซนเอโซนยุโรปหรือโซนอเมริกาเนี่ยก็ปรับไปเลย High Full High Def เลย 1080p ได้แน่นอน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางเซิร์ฟเวอร์ของ Steam อัตรา ping อะไรเงี้ยมันก็ smooth มันก็ส่งได้เต็มที่ นี่ 720p อ่ะมา น่าจะเป็น Full High Def นะ จอใหญ่ นะก็จะค่อนข้างจะ smooth แล้วก็จอใหญ่ จอใหญ่คือเต็มเฟรม แล้วก็ค่อนข้างจะ smooth น่าจะเป็น 1080p 1080p เนี่ย ถ้าเราจะส่งอัตราเน็ตส่งออกขั้นต่ำ5 เมกถึง 10 เมกอยู่แล้ว นะแต่เน็ตเคเบิลแรงๆก็ ส่งออกสบายแล้วมันจะ smooth มันจะไม่สะอึก มันก็จะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง สะอึกไปละหยุดไปละ มันก็จะมี load buffer อยู่นิดๆ ยังมี load buffer อยู่นิดๆ มีมาทำเป็นคอนเสิร์ตด้วยอ๋อ นะจะมีสะอึกสะอึกแต่มันก็ไม่ขึ้นคำว่าหนังแต่มันมีสะอึกสะอึกนิดๆภาพก็ยังมีกระตุกกระตุก นะไอเดียดีมาก <laughs> เราสามารถดูได้นะว่าเขามีคนวิวเท่าไหร่41วิวนะ องคนเนี้ยไปดูโปรไฟล์เขาได้ด้วย โปรไฟล์เขาได้ ถ้าถูกใจก็ไปดูโปรไฟล์เขาได้ว่าเขาเป็นใคร เยอรมัน ไอเดียดีไอเดียดี ก็วันนี้ก็มีเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้นะ มี Steam ตอนแรกเห็นมันมี error มีปัญหา ก็เลย กดอัปเดตไปก็เลย มาเล่าให้ฟัง นะถ้าเป็นของคนไทยก็ดูได้เนี่ยคนไทยก็ดูได้ ถ้าเขาลง Steam beta ที่มัน Broadcasting ได้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกัน ของคนไทยก็ดูได้ ไม่ได้เฉพาะของต่างชาติ แต่ของเน็ตไทยเราก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเน็ตไม่เร็วพออัปโหลดไม่เยอะจริงอ่ะ มันจะ broadcasting ไม่ไหว นี่ขนาดเน็ตเขาเนี่ย broadcasting 5 เมกนะ 50/5 เมกอะ ดาวน์โหลด 50 เมกส่งออก 5 เมก ยังได้แค่เฟรม 320p อะไรเล็กๆ แล้วก็มีสะอึกด้วย นะ เกมผี The Evil อ่ะโอเค วันนี้ก็มีเรื่องเล่าเท่านี้